อีกท่านหนึ่งนะคะขาดไม่ได้เมื่อกี้ standby แต่ในห้องแต่งตัวพี่เต๊ะสัตวัฒน์ค่ะ
ช่วงเวลานี้ทุกคนจ๋าด้อมทานตะวัน พวกเราจะ มาให้กำลังใจ
สวัสดีครับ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 
แน็กชาลีกันนะครับ ด้อมชาลี
สวัสดีนะคะ
ด้อมชิงเหอด้อมคุยอันทุกๆด้อมวันนี้ เราจะมาให้กำลังใจแน็กชาลีกันนะครับทุกคนจ๋า
<laughs> ตื่นเต้น พี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ <laughs> ที่เจอเอนะครับ
โฟกัสหลักๆจะต้องเป็นเมน
ก็เอช่วยเล่า background ของตัวเองหน่อยครับว่า
ชาลี ก่อนอันดับแรกนะครับในช่วงระหว่างนี้
เรา ทำไมถึงมาทำตรงนี้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
ถ้าน้องแน็กยังไม่มา เดี๋ยวต้องโฟกัสให้น้องแบบเต็มๆเลย
ได้ครับ คือตอนแรกผมก็เป็นพนักงานประจำก็ตอนนั้นมันก็เป็นช่วงของ TikTok ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ
น้องเห็นด้อมแล้วน้องเห็นด้อมแล้วแล้วก็ทักทายอยู่ วันนี้แต่งตัวโคตรสวยเลยอะ
แล้วแบบ
แต่งตัวโคตรสวยเลย
เราก็อยากหารายได้เสริมครับ
น่ารักมาก
ซึ่งก็เห็นว่าแบบมีคนทำคลิปขายของกันเยอะ ผมก็เลยแบบ
ครับ
มีมือถืออยู่เครื่องหนึ่งก็เลยลองทำด้วย
น่ารักมาก
ครับ ก็เลยแบบลองทำตามเขาลองขาย
วันนี้เรามาให้กำลังใจแน็กกันเนาะ
ลองผิดลองถูกมาย้อนกลับไปก็ประมาณ 2ปีที่แล้วครับก็
ทุกคน เรามาให้กำลังใจแน็กกันเนาะโอเคไหม
ทำมาเรื่อยๆครับ มันก็ค่อยๆ
เรามาให้กำลังใจแน็กเมนของต้อม
ยอดขายก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
นะฮะ